เซอร์ไพรส์มากใน เอ็ม วี ที่เปิดตัวค่าสกาย วงลี หลังจากที่นักแสดงอิสระพักหลัง และจากที่ค่าย นาดาวที่ประกาศปิดตัว และสำหรับนักแสดงฮอตสุดๆ และอย่างสกายวงลี ซึ่งในตอนนี้ก็คุณแม่เป็นผู้จัดการส่วน ที่ตัวค่อนข้างดูแลคิวและดูแลรูปร่าง และรางงานตารางงานให้หลังจากเป็นนักแสดงอิสระแต่แสดงความปังและของสกายนั้นก็ไม่ลดน้อยลงเลยทีเดียวเป็นประเด็นผลงานที่หนักเรื่องแรกในรักจังหวะที่ผิดจังหวะได้ อี วี ที วี ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ มีนาคม แฟนคลับเซอร์ไพรส์สุดๆนะคะเมื่อได้ออกมาประกาศว่าสสกายนั้นคือนักแสดงน้องใหม่ที่เซ็นสัญญากับเรียบร้อยแล้ว พร้อม พร้อมที่เซ็นสัญญาข้อความว่า ท่วมฟ้าออเกลี่สู่ครอบครัวเอ็ม